เหลือแค่จบสิ่งก่อสร้างเหลือแค่จบสิ่งก่อสร้าง และแน่นอนครับแชมเปี้ยนใหม่ของครับ RoV Pro League สองพันยี่สิบห้า Winter คือทีม Full Sense
แชมป์หน้าใหม่เกิดขึ้นแล้ว Full Sense ฝ่า Bacon Time รอบชิง เถลิงแชมป์โปรลีกครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร Agetsive mid lane ตัวเก่งระเบิดฟอร์มผงาดคว้า Final เอ็ม วี พี โนอาและแอดเอิร์ธฝาแฝดคู่แรกของโลก ROV คว้าแชมป์โปรลีกพร้อมกัน ด้าน Bacon Time ยังต้องเจอกับฝันร้าย จบรองแชมป์โปรลีก ห้าฤดูกาลติด ขณะที่ผู้บริหารเบคอนไทม์โพสต์เป็นในเบคอนไทม์จะแข่งขัน RoV Pro League ต่อปีหน้าหรือไม่ พร้อมยันเบคอนไทม์ไม่ปิดโอกาสทำทีมเกม MOBA จักรวาลคู่ขนาน ยืนยันแล้ว AIC สองพันยี่สิบห้า บินแข่งที่ฮานอยประเทศเวียดนาม เริ่ม สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ สนับสนุนโดย แอมเบิร์ต เรียกได้ว่าก็เกิดแชมป์หน้าใหม่ของ RoV Pro League ขึ้นมาอีกหนึ่งทีมแล้วนะครับ โดยสุดท้ายเนี่ยก็กลายเป็นทีมที่ สอง ในรอบเก็บคะแนนอย่างทีมไฟส้ม Full Sense ที่พวกเขานะครับระเบิดฟอร์มอัด Bacon Time ในรอบออฟไลน์แบบ สอง ครั้ง สอง ครา ยัดเยียดให้ทีมเต็งอย่างเบคอนต้องเจอกับฝันร้าย จบตำแหน่งรองแชมป์เพิ่มเป็น ห้าฤดูกาลติดต่อกันนะครับ ซึ่งการจารึกสโมสรตัวเองสู่ทำเนียบแชมป์โปรลีกของทีม Full Sense ก็ทำให้พวกเขานะครับกลายเป็นทีมที่ เจ็ด ในประวัติศาสตร์โปรลีกที่คว้าแชมป์ลีกมาครองได้สำเร็จสำหรับเส้นทางแชมป์ของทีมไฟส้ม Full Sense ต้องบอกว่าก่อนเปิดฤดูกาลเนี่ยพวกเขามีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในตำแหน่งสำคัญนะครับ โดยมีการสลับขั้วเฮดโค้ชระหว่าง Full Sense และ Talon เกิดขึ้น Full Sense ได้โค้ชบอสไลแคนเข้ามาคุมบังเหียนแทนโค้ชโทนี่ที่โค้ชโทนี่เนี่ยตัดสินใจย้ายไปคุมทัพ Talon ทีมเก่าของเขาซึ่งเราบอกว่าการเข้ามาของโค้ชบอสไลแคนเนี่ยเขาเข้ามาสานต่อทีมไฟส้มอย่างไร้รอยต่อเลยนะครับไลแคนครับด้วยศักยภาพของผู้เล่นจนทำให้ Full Sense กลายเป็นหนึ่งในทีมที่เล่นเกมบุกหาจังหวะ snowball ได้ดีที่สุดในโปรลีกโดยในรอบเก็บคะแนนของ RoV Pro League สองพันยี่สิบห้า Winter ไฟส้ม Full Sense นะครับเข้ารอบเพย์ออฟด้วยการจบอันดับที่ สอง ของตารางเก็บไปได้ เก้า คะแนนจาก สิบสี่ แมตช์ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจนะครับคือสถิติมันฟ้องว่า Full Sense คือทีมที่เล่นเกมบุกเกมไวได้ดุดันที่สุดของลีกพวกเขาเล่นเกมชนะจบไวที่สุดเฉลี่ยใช้เวลาแค่ สิบสี่ นาที สามสิบเจ็ด วินาทีเท่านั้น แถม สิบ คะแนนที่พวกเขาเก็บชนะมาได้เนี่ยมีถึง แปด แมตช์เลยนะครับที่พวกเขาถล่มใส่คู่แข่งแบบเกมศูนย์โดยถึงแม้ว่าทีม Full Sense จะเข้ารอบเพย์ออฟด้วยการเป็นอันดับที่ สอง แต่ไฟส้มนะครับมีเกม difference เหนือทีมอันดับที่ หนึ่ง ในรอบเก็บคะแนนอย่างทีมเบคอนไทม์ซะอีกนะครับโดยการแข่งขันในรอบเพย์ออฟ semi-final สายบน Full Sense ที่เข้ารอบมาเป็นอันดับที่ สอง ต้องเจอศึกหนักนะครับโคจรดูกับทีมอันดับที่ หนึ่ง ในรอบเก็บคะแนนอย่างทีมเบคอนไทม์ซึ่งที่เราบอกว่าเป็นงานหนักเพราะสถิติการเจอกันใน regular season ของฤดูกาลนี้เป็นเบคอนไทม์นะครับเหมาชนะ Full Sense ไปได้ทั้งขาไปและขากลับสกอร์รวมเนี่ยถึง หกต่อสาม เกม อย่างไรก็ตามผลลัพธ์ในรอบนี้เนี่ยมันต่างจากเดิมอย่างสิ้นเชิง เพราะมันกลายเป็น Full Sense ที่คุมทัพโดยไลแคนทำแผนเล่นงานทีมเก่าของเขาอย่างเบคอนไทม์เกมแล้วเกมเล่า โดย สาม เกมแรกนะครับก็ต้องบอกว่าทั้ง สอง ทีมเนี่ย draft counter อีกฝั่งได้ดีทีเดียว เพราะเมื่อไหร่ที่ทีมไหนอยู่ฝั่ง red second pick ทีมนั้นๆนะครับจะเป็นฝ่ายชนะ แต่สิ่งที่ทำให้โมเมนตัมในรอบ semi-final สายบนเทไปฝั่ง Full Sense มากขึ้นเรื่อยๆ คือในเกมที่ สี่ เนี่ยกลายเป็นฝั่งไฟส้มที่เลือกเล่นเกมบุกกดดันไวใส่ฝั่งเบคอน ที่เบคอนเนี่ยเลือกใช้บิโลฮายเตะอาดูอิน ลูอี้และอาต้า ที่ฮีโร่เซตนี้ครับ damage แทบไม่มีในช่วงต้นเกม ซึ่งกลายเป็นว่า Full Sense นะครับออกนำเบคอนไทม์ห่าง สามต่อ หนึ่ง ในเวลาแค่ สิบหก นาทีทำให้ Full Sense นะครับคว้า match point มาอยู่ในมือ และโยนความกดดันมหาศาลให้กับฝั่งเบคอน อย่างไรก็ตามเบคอนเนี่ยจะได้เดียจากโรดิออนของคิมเซนเซผ่าไล่ตีตื้นขึ้นมาเป็น สองต่อ สาม แต่สุดท้ายนะครับทีมเฮียหมูเนี่ยก็ไล่ไม่ทัน โดยในเกมที่ หก นะครับ Full Sense ที่อยู่ในฝั่ง red second pick ก็เลือก support อย่างหมิงมา combo คู่กับวาลไฮซึ่งเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้นนะครับหมิงและวาลไฮก็จัดการถอดป้อมฝั่งมังกรใหญ่ของเบคอนที่มีวิปของโอปายาวถึง สอง ป้อม แถมในนาทีที่ เจ็ด นะครับ Full Sense เนี่ยก็ถมป้อมที่เลนกลาง จนถอดป้อมมาอีก สอง ป้อมซ้อนๆอย่างรวดเร็วโดยต้องบอกว่าเกมนี้นะครับคือเกม one side จริงๆ Full Sense บังคับให้เบคอนไทม์ทำได้แค่ตั้งรับ ก่อนพวกเขาใช้เวลาแค่ สิบสอง นาที ห้าสิบเก้า วินาที ในการปิดซีรีส์นี้ สุดท้าย semi-final สายบนนะครับเป็น Full Sense เอาชนะเบคอนไทม์ไปด้วยสกอร์ สี่ต่อ สอง เกม โดยเป็นแอดเอิร์ธนะครับ offlane ตัวเก่งของ Full Sense คว้ารางวัล Play of the Match ประจำคู่นี้มาได้ Full Sense นะครับผ่านเข้าสู่รอบ grand final เป็นทีมแรก พร้อมส่งเบคอนไทม์ทีมแชมป์โปรลีกห้าสมัย และรองแชมป์สี่สมัยติดต่อกันตกสู่สายล่างไปรอเจอผู้ชนะระหว่างเปเชอีสปอร์ตอันดับที่ สาม กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอันดับที่ สี่ โดยในรอบ semi-final สอง สายล่าง หรือเรียกง่ายๆว่ารอบ สาม ทีมสุดท้ายกลายเป็นว่าคู่แข่งของทีมเบคอนไทม์นะครับก็คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตที่ได้ pogpog jungle ตัวเก่งของทีมระเบิดฟอร์มคว้าคนเดียว สาม จาก สี่ เอ็ม วี พี พาปราสาทสายฟ้าป่าเปเชอีสปอร์ตเข้ารอบไปด้วยสกอร์ สี่ต่อ ศูนย์ อย่างไรก็ตามนะครับ การเจอกันระหว่างเบคอนไทม์กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในรอบ สาม ทีมสุดท้าย ทั้ง สอง ทีมเนี่ยผลัดกันแพ้ชนะไปมาเป็นเบคอนไทม์นะครับได้ออกนำก่อน แต่บุรีรัมย์เนี่ยก็สามารถตีเสมอได้ทุกครั้งทำให้คู่นี้นะครับต้องเล่นกันแบบ full series เจ็ด เกม ก่อนเป็นไฮเตะของโอปานะครับทำช็อต ulti กันบ้านปาฏิหาริย์ส่งเบคอนไทม์กลับสู่รอบชิงไปดวลกับ Full Sense จากการเฉือนชนะบุรีรัมย์ สี่ต่อ สาม เกม มาถึงรอบ grand final Full Sense ที่ยืนรออยู่ในรอบชิงก่อนแล้ว ต้องโคจรดวลกับทีมเบคอนไทม์เป็นรอบที่ สี่ ของฤดูกาลและเป็นครั้งที่ สอง ในรอบออฟไลน์ โดยผู้เล่นชุดออกสตาร์ทรอบชิงทั้ง สอง ทีมนะครับยังมาในชุดที่ดีที่สุด Full Sense มีโอเวอร์วันประจำการตำแหน่ง jungle Aggressive mid lane แอดเอิร์ธ offlane โนอา support และชาร์ค carry ส่วนเบคอนไทม์นะครับนำทัพโดยเต่าเอ็กตำแหน่ง support คิมเซนเซ mid lane โอปา carry มาร์กี้ offlane และอีเลสประจำการตำแหน่ง jungle เปิดหัวเกมแรกของรอบชิง ก็ต้องบอกว่า support อย่างแก๊กที่โค้ชไลแค่เลือกมาให้ Full Sense ก็เล่นงานใส่ทีมเบคอนไทม์ในหลาย ๆ จังหวะ ซึ่งเบคอนไทม์นะครับก็ยื้อได้ด้วยการใช้ความสามารถของรูอี้ที่โยกดันสูงซ้ายทีขวาที จนพาเบคอนไทม์ถึงช่วง late game และจากจังหวะตั้งรับปาฏิหาริย์ของไฮโนของคิมเซนเซในนาทีที่ สิบหก ที่เขาเนี่ยยื้อกันบ้าน หนึ่งต่อ ห้า สำเร็จ มันก็ทำให้เบคอนไทม์นะครับดึงโมเมนตัมกลับมาได้ ก่อนช็อตต่อเนื่องนะครับเบคอนไทม์จะ reset ไปเก็บ God Slayer และพลิกสถานการณ์ขึ้นนำ Full Sense ไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ สี่ เกมในรอบชิงหลังจากนั้น มันคือหนังคนละม้วน เพราะกลายเป็น Full Sense นะครับที่ทำได้ดีกว่า ทั้งในการ draft และการเล่นแบบ in-game รอบชิงเกมที่ สอง โค้ชไลแคนเลือกใช้แผนดุดันให้กับ Full Sense เขาครับจัดการเลือกเอนโซอยู่ในมือของโอเวอร์วันตำแหน่ง jungle และยัง draft คิกซิกมาเป็น key หลักในการเดินเกม ซึ่งแต่บอกว่าเกมที่สองเนี่ยเบคอนไทม์แทบไม่ได้เถียงเลยนะครับเพราะแค่ สอง นาที สี่ คนของ Full Sense เนี่ยก็บุกไปที่ red buff ของเบคอน โดย สาม คนของเบคอนที่พยายามมากันก็โดนปิดสกอร์ไปอย่างรวดเร็ว โดยต้องบอกว่าทีม Full Sense เนี่ยคือทีมเจ้าพ่อ snowball เลยนะครับเพราะ สิบ นาทีแรกเนี่ยพวกเขาเหมา object ไปแบบข้างเดียว สกอร์การ kill ห่างถึง เจ็ดต่อศูนย์ แน่นอนนะครับสุดท้ายเบคอนไทม์เนี่ยก็ตั้งรับไว้ไม่ไหว เป็น Full Sense เอาชนะแบบน้องๆ perfect game สกอร์ kill สิบสี่ต่อสอง ไม่เสียป้อมเลยสักป้อมเดียวตีเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง ในเวลา สิบสอง นาที สี่สิบสี่ วิ รอบชิงเกมที่ สาม นะครับต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ย Full Sense จบเกมได้ไวกว่าเดิมอีก โดยก็ยังไม่ผ่าน สอง นาทีแรกดีเลยนะครับเบคอนไทม์เนี่ยก็เสียไปถึง สาม สกอร์ให้กับฝั่ง Full Sense จากการที่พวกเขาเหมือนจะตัดสินใจผิดพลาดไป invade blue ฝั่ง Full Sense แต่กลับโดนปิดหลัง ซึ่งเมื่อ Full Sense ได้เปรียบไวตามสไตล์นะครับพวกเขาก็ยิ่งโหมบุกเป็นเบลดัมและโรริออนนะครับคือตัวหัวหอกในการเวทป่าพาบุกซ้ายทีขวาทีโดยแค่ แปด นาทีนะครับ Full Sense เนี่ยก็เลาะป้อมนอกของฝั่งเบคอนไปได้ทั้งหมด สกอร์ kill นำห่างถึง หกต่อศูนย์ แล้ว ซึ่งพอเกมมันห่างขนาดนี้นะครับ Full Sense ก็ไปเก็บ double buff ทั้ง Dark Slayer และ Abyssal Dragon มาในนาทีที่ แปด ก่อนจัดการทำ wave creep สาม ทางพร้อมกันผมจบบ้านแซงขึ้นนำเบคอนไทม์เป็น สองต่อหนึ่ง ในเวลาแค่ เก้า นาที สี่สิบห้า วินาทีรอบชิงเกมที่ สี่ นะครับคราวนี้เป็นฝั่งเบคอนไทม์บ้างนะครับที่เป็นฝ่ายคุมเกมในช่วงต้นเกม โดยเบคอนนะครับใช้เวลา สิบเอ็ด นาทีในการถอดป้อมนอกของฝั่ง Full Sense ไปทั้งหมด อย่างไรก็ตามนะครับแม้ Full Sense จะเป็นรองในเรื่องพื้นที่ค่อนข้างเยอะ แต่ก็ต้องชื่นชมพวกเขานะครับที่ยังแบ่งฟาร์มทรัพยากรจนการเงินเนี่ยตามเบคอนไทม์มาแบบติดๆ ซึ่งกลายเป็นว่าฝั่งเบคอนไทม์ที่ได้บุกใส่ก่อนไม่สามารถปิดเกมนี้ลงได้นะครับทำให้พอถึงช่วง late game นะครับฮีโร่ของฝั่ง Full Sense อย่างไฮโนมูลาดหรือแม้กระทั่งเอลสูและบีโล ไอเทมของพวกเขาเนี่ยก็ full ได้เวลาออนไลน์ ก่อนช็อตตัดสินในการแย่ง God Slayer ในนาทีที่ สิบเจ็ด เป็น Full Sense นะครับทำได้ดีกว่าอีกครั้ง Full Sense นะครับใช้ God ตัวนี้ตัวเดียว ถอดป้อม สาม ทางของเบคอนไทม์ไปทั้งหมด และช็อตต่อเนื่องนะครับกลายเป็นฝั่ง Full Sense ที่เดินมาพร้อม super creep จัดการเก็บคิมเซนเซต่อด้วยเต่าเอ็กและทันทีที่ creep เข้าระยะบ้าน พวกเขาเนี่ยก็ตีแต่บ้านแซงขึ้นนำเบคอนไทม์สามเกมรวดนำเป็น สามต่อหนึ่ง เก็บสี่ championship point มาอยู่ในมือและรอบชิงเกมที่ ห้า นะครับ มันก็กลายเป็นเกมสุดท้ายของซีซั่นนี้เบคอนไทม์นะครับ เลือก draft ฉีซิเดเทีย อิกกี้ เอลสุ และเคส ส่วน Full Sense นะครับ มีมาจ้า ดอเรีย เฟนิก กาลี และคีล่า ซึ่งเกมนี้นะครับ กาลีและมาจ้าเนี่ย นี่คือตัวทีเด็ดของฝั่ง Full Sense ที่คอยผัดกันมาเล่นงานฝั่งเบคอนไทม์โดยจากการเก็บ Dark Slayer ของ Full Sense ในนาทีที่ สิบ สาม ก็ทำให้ทีมไฟส้มนะครับเลาะป้อมด้านในทั้งฝั่งบนและฝั่งเลนล่างของเบคอนไทม์ออกไปในนาทีที่ สิบห้า โดยแม้ช็อตต่อเนื่องนะครับ Full Sense เนี่ยจะเสียโอเวอร์วันไปในช่วงนาทีบาป แต่จากความได้เปรียบเรื่องพื้นที่การเล่น และ Full Sense มีตัวโซนพื้นที่อย่างกาลี ก็ยังทำให้พวกเขานะครับไม่มีปัญหาในการเก็บ God Slayer ซึ่งช็อตต่อมานะครับ God Slayer ตัวนี้เนี่ยทำให้ Full Sense ครับเล่นงานเบคอนไทม์จนเบคอนเสีย สาม ทางให้ Full Sense จนได้ในนาทีที่ สิบเจ็ด ซึ่งแม้ฝั่งเบคอนนะครับจะพยายามยื้อกันบ้านได้เกินกว่า สามสิบ นาที แต่สุดท้ายนะครับก็ไม่อาจต้านทานไหวเพราะเมื่อ Full Sense เก็บ God Slayer มาเป็นตัวที่ สาม และทำ creep Vanguard บุกมาพร้อมกัน สาม ทาง มันก็กลายเป็นวินาทีประวัติศาสตร์นะครับที่ทำให้เกิดแชมป์หน้าใหม่ของ RoV Pro League Full Sense นะครับจัดการย้ำแค้นปราบเบคอนไทม์ในรอบ Grand Final ไปด้วยสกอร์ สี่ต่อหนึ่ง เกม จากการคว้าแชมป์ครั้งนี้นะครับทำให้ Full Sense กลายเป็นทีมที่ เจ็ด ในการแข่งขัน RoV Pro League ที่ผงาดคว้าแชมป์ลีกมาครองได้สำเร็จ ซึ่งทีมไฟส้มนะครับพวกเขาก็รับเงินรางวัลเหนาะๆถึง หก ล้านบาท พร้อมตีตั๋วเป็น seed ที่ หนึ่ง ของ RoV Pro League ในการแข่งขัน AIC สองพันยี่สิบห้า สำหรับรางวัล Final MVP ผู้เล่นทรงคุณค่าในรอบ Grand Final รางวัลนี้นะครับก็ตกเป็นของ Agetsive mid lane ตัวทีเด็ดของทีม Full Sense นะครับเจ้าทีมเนี่ยรับเงินรางวัลส่วนตัวไปเพิ่มอีก สี่หมื่น บาท โดยถ้าข้อมูลสถิติไม่คลาดเคลื่อนนะครับนับจาก RoV Pro League เริ่มแข่งขันมาเจ้าทีม Aggressive เขาคือผู้เล่น mid lane คนแรกที่คว้ารางวัลนี้ ต่อจากมีมาร์คของเบคอนไทม์ที่เคยคว้ารางวัล Final MVP มาได้ใน RoV Pro League ซีซั่นที่ หนึ่ง ขณะเดียวกันนะครับผู้เล่นของทีม Full Sense ที่มีสถิติยอดเยี่ยมไม่แพ้กันนะครับก็คือโอเวอร์วันและโนอาสองผู้เล่นดาวรุ่งประจำทีม โดยพวกเขาทั้งสองคนนะครับเพิ่งเข้ารอบเพย์ออฟเป็นครั้งแรกก็สามารถผงาดคว้าแชมป์ได้ทันที ซึ่งในบริษัทโปรลีกระยะหลังๆนะครับมีไม่กี่คนที่ทำได้ แน่นอนนะครับสำหรับโนอานอกจากนี่เป็นเพย์ออฟครั้งแรกของเขา มันก็ยังเป็นเวทีโปรลีกฤดูกาลแรกของเขาอีกด้วยนะครับ ไม่เท่านั้นนะครับ อีกหนึ่งสถิติที่ไม่รู้จะมีใครทำตามได้หรือเปล่า คือเจ้าอาร์ตโนอาและเจ้าเอิร์ธแอดเอิร์ธ พวกเขาทั้งสองคนนะครับจะเป็นฝาแฝดคู่แรกที่คว้าแชมป์โปรลีกในทีมเดียวกันได้อีกด้วยนะครับด้านฝากฝั่งโค้ชบอสไลแคน โค้ชไลแคนนะครับก็พิสูจน์ตัวเอง และเป็นการตอกย้ำแล้วนะครับว่าเขาเนี่ยคือหนึ่งในโค้ชที่ดีที่สุดของโปรลีก โดยเขานะครับย้ายมาสู่ Full Sense ฤดูกาลแรก ก็พัฒนาทีม Full Sense จากทีมอันดับที่ ห้า ที่ไม่ผ่านเข้ารอบเพย์ออฟในฤดูกาลที่แล้ว ให้กลายเป็นทีมแชมป์ในฤดูกาลปัจจุบัน โดยสุทธิแล้วนะครับไลแคนเนี่ยคว้าแชมป์มาทั้งหมด ห้า แชมป์ โดยเป็นแชมป์ในฐานะโค้ชถึง สี่ แชมป์กับ สอง ทีม ใน RoV Pro League สองพันยี่สิบสอง Summer เขาคว้าแชมป์กับ Bacon Time ในฐานะผู้เล่นสำรอง RoV Pro League สองพันยี่สิบสอง Winter คว้าแชมป์กับ Bacon Time ในฐานะโค้ช เอ พี แอล สองพันยี่สิบสอง คว้าแชมป์กับ Bacon Time ในฐานะโค้ช RoV Pro League สองพันยี่สิบสาม Summer คว้าแชมป์กับ Bacon Time ในฐานะโค้ช และล่าสุดนะครับเป็นโค้ชพา Full Sense เถลิงแชมป์ RoV Pro League สองพันยี่สิบห้า Winter โดย สาม แชมป์โปรลีกในฐานะโค้ชก็ทำให้โค้ชบอสไหลแค่นะครับกลายเป็นโค้ชอันดับที่ สอง เทียบเท่าโค้ชหลินโค ที่พาบาซ่ากับทารอนคว้าแชมป์โปรลีกรวม สาม ครั้ง ซึ่งโค้ชที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในบริษัทโปรลีกปรากฏว่าเป็นโค้ชป้อมมิดกันที่ปัจจุบันนะครับเขาอยู่กับทารอน โดยโค้ชป้อมคว้าแชมป์โปรลีกไปทั้งหมด สี่ สมัย แยกเป็นกับบุรีรัมย์และทารอนอย่างละ สอง ครั้งสำหรับทีม Full Sense นะครับเข้าร่วมแข่งขัน ROV Pro League ครั้งแรกใน ROV Pro League สองพันยี่สิบสี่ Summer ซึ่งครั้งแรกที่พวกเขาเข้าร่วมเนี่ยพวกเขาจบอันดับสุดท้ายของการแข่งขัน ก่อนจะเก็บผู้เล่นอย่างอเกสซิฟและชักเป็นแกนหลักต่อไป สุดท้ายนะครับด้วยทีมที่ลงตัวทั้งในส่วนของผู้เล่นและโค้ชพวกเขาได้ก็คว้าแชมป์โปรลีกมาได้ในฤดูกาลที่ สี่ ของตัวเองด้านฟากฝั่งทีมรองแชมป์อย่างทีมเบคอนไทม์ต้องบอกว่านี่เนี่ยอาจเป็นฝันร้ายยาวเกินกว่า สอง ปี ที่พวกเขาต้องพบเจอแล้วนะครับเพราะจากการพ่ายแพ้ Full Sense ในรอบชิงไปด้วยสกอร์ หนึ่งต่อ สี่ เกม มันก็ทำให้ทีมขวัญใจมหาชนอย่างเบคอนไทม์จบด้วยการไปรองแชมป์มา ห้า ฤดูกาลติดต่อกันตั้งแต่ ROV Pro League สองพันยี่สิบสาม Winter จนถึง ROV Pro League สองพันยี่สิบห้า Winter ที่เพิ่งจบลงไปนั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับแม้จะเป็นอีกครั้งที่เบคอนไทม์ต้องจบเป็นพระรอง แต่ถ้าคิดอีกในแง่มุมทีมอย่างเบคอน พวกเขาคือหนึ่งในทีมที่มาตรฐานสูงมากๆนะครับเพราะก่อนที่พวกเขาจะได้รองแชมป์มาห้าฤดูกาลติด พวกเขาเนี่ยก็คว้าแชมป์มาสามฤดูกาลติดต่อกันมาก่อนแล้ว แน่นอนนะครับพูดง่ายๆพวกเขาเข้ารอบชิงมาแปดฤดูกาลติด โดยมีคู่แข่งสลับหน้ากันมาเจอพวกเขาในรอบชิงถึง ห้า ทีมเล่นตั้งแต่ทารอน บุรีรัมย์บาเดนเซีย eArena และ Full Sense ซึ่งอีกหนึ่งสถิติ fun fact ที่ดูเหมือนจะเป็นอาถรรพ์รอวันทำลาย คือตั้งแต่ที่เต่าเอ็กกัปตันทีมเบคอนไทม์พูดกลางเวที ว่าเมื่อไหร่จะเปลี่ยนถ้วยใหม่สักที ผมมีอันนี้ สี่ อันแล้วเบคอนไทม์ของเขานะครับยังต้องรอปลดล็อกถ้วยใหม่ ROV Pro League มามากกว่า สอง ปี หก เดือน
ก็ดีใจครับ แต่เมื่อไหร่จะเปลี่ยนถ้วยใหม่สักทีครับ
คุณอันเลนคะ
ผมต้องบอกเลยนะ
คุณอันเลนคะ
ผมต้องบอกนะ ว่าถ้วยนี้เป็นถ้วยที่ขลังมากนะ ขนาดบอลโลกกว่าเขาจะเปลี่ยนนี่ยากมากนะครับ
เอา แต่คุณถ้วยเนี้ยถูกโฉลกกับคุณนะ
เออ
ถ้วยนี้เนี่ยคุณได้แชมป์ตลอดเลยนะ คุณอยากเปลี่ยนแนวเหรอ
เออ
ผมผมมีสี่อันนะฮะ
โอ้
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ
ลดไม่ไหว
สำหรับความพร้อมของเบคอนไทม์ใน AIC สองพันยี่สิบห้า ที่จะถึงนี้ ด้วยระยะเวลาที่กระชั้นชิดเกินไป ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ มีแนวโน้มที่พวกเขาน่าจะยังใช้ line-up เดิมต่อไป ส่วนจะมีการปรับตำแหน่งผู้เล่น หรือไมล่าจะได้โอกาสลงสนามอีกครั้งหรือไม่ เรื่องเรื่องนี้นะครับอาจจะต้องรอพวกเขาประเมินอีกทีก่อน AIC สองพันยี่สิบห้า จะเริ่มขึ้นในช่วงพฤศจิกายน อย่างไรก็ตามนะครับสำหรับความเคลื่อนไหวของทีมเบคอนไทม์ในปี สองพันยี่สิบหก อาจจะมีเรื่องราวให้เหล่าแฟนคลับทีมเบคอนไทม์ได้ลุ้นเพิ่มอีกแล้วนะครับเพราะในช่วงสัปดาห์ก่อนนะครับผู้บริหารทีมเบคอนไทม์อย่างคุณยุ่นสุรศักดิ์วินิตคุณยุ่นนะครับออกมาโพสต์แย้มเป็นนัยๆเกี่ยวกับอนาคตของทีมเบคอนไทม์จักรวาล rov โดยยืนยันนะครับว่าเบคอนไทม์เนี่ยจะลงแข่งขันเกม rov ต่อไปตราบเท่าที่ทุกอย่างมันยังสมเหตุสมผล แต่คุณยุ่นนะครับก็ยังได้ยิ้มแย้มอีกว่าถ้ามีลีกการแข่งขันของอีกเกมคู่ขนานที่แฟนเกมให้ความสนใจเกิดขึ้นมาทีมเบคอนไทม์ของเขาจะพิจารณาเข้าร่วมการแข่งขันอย่างแน่นอนด้านควันหลงจากฟากฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่พวกเขาเนี่ยจบอันดับที่สามในฤดูกาลนี้ก็ทำให้สามรายการหลังสุดของบุรีรัมย์ตั้งแต่ rov Pro League สองพันยี่สิบห้า Summer เอ พี แอล สองพั พันยี่สิบห้า และล่าสุดที่เพิ่งจบลงไปกับ ROV Pro League สองพันยี่สิบห้า Winter ทีมปราสาทสีฟ้านะครับจบด้วยการเป็นอันดับที่ สาม ทั้งสิ้นนะครับสำหรับ ROV Pro League สองพันยี่สิบห้า Winter นะครับถ้าดูจากจุดเริ่มต้นที่พวกเขาตัดสินใจเปลี่ยนโค้ชมาเป็นโค้ชมูเนสในครึ่งฤดูกาลหลังเนี่ยก็นับว่าเป็นผลงานที่ไม่แย่เลยนะครับเพราะจากการที่พวกเขารั้งอันดับที่ ห้า มีเพียงแค่ สาม คะแนน แต่กลับมาจบอันดับที่ สาม ของโปรลีกได้ในท้ายที่สุด อีกทั้งการมาของโค้ชมูเนสในอีกแง่มุม เขาก็สามารถปลุกฟอร์มเก่งของเจ้าปอป๊อกป๊อกกลับมาได้นะครับ โดยป๊อกป๊อกระเบิดฟอร์มคว้าถึง สาม จาก สี่ เอ็ม วี พี พาทีมชนะเปเชถึง สี่ต่อศูนย์ ในรอบ semi-final สายล่างรอบแรก ซึ่งถึงแม้ว่าฟอร์มส่วนตัวของป๊อกป๊อกจะ drop ลงไปบ้างในการเจอกับทีมเบคอนไทม์ก็ตาม โดยหลังจบศึก ROV Pro League นะครับป๊อกป๊อก jungle ตัวเก่งบุรีรัมย์ก็ออกมาโพสต์ขอบคุณแฟนคลับพร้อมเปิดใจนะครับว่าตอนนี้ตัวของเขาเองพัฒนาขึ้นเยอะมากๆ และเหมือนจะได้ตัวเองคนเก่ากลับมาแล้ว ซึ่งจากการที่เปเชอีสปอร์ตและบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมที่ สามและที่ สี่ ในรอบเก็บคะแนน พวกเขาทั้งคู่นะครับไม่สามารถคว้าแชมป์โปรลีกมาได้ ก็ทำให้ตั้งแต่ ROV Pro League เปลี่ยนมาใช้ระบบ Upper และ Lower ยังไม่มีทีมที่ สาม และที่ สี่ ทีมไหนเลยนะครับที่เริ่มต้นจากสายล่าง และพังงาดไปคว้าแชมป์โปรลีกได้ โดยเป็นซีซั่นที่ สิบสาม ติดต่อกันแล้วนะครับแน่นอนนะครับ เมื่อ ROV Pro League สองพันยี่สิบห้า Winter ได้บทสรุปทีมแชมป์เรียบร้อย สถานีการแข่งขันรายการต่อไปเนี่ยก็คือรายการแข่งขันระดับนานาชาติส่งท้ายปี อย่างศึก AIC สองพันยี่สิบห้า โดยล่าสุดนะครับฝ่ายการแข่งขันอย่างการีน่าเนี่ยก็ยืนยันเป็นทางการแล้วนะครับว่า AIC สองพันยี่สิบห้า จะระเบิดศึกขึ้นที่ประเทศเวียดนาม ซึ่งในรอบ group stage ถึงรอบ quarter final จะจัดแข่งขันที่นครโฮจิมินห์ก็จะไปปิดฉากรอบออฟไลน์ชิงแชมป์นานาชาติที่เมืองฮานอยโดยก็ยืนยันแล้วนะครับว่าปีนี้เนี่ยจะไม่มีการแข่งขันรอบ wild card สุทธิแล้วนะครับจะมีทีมเข้าร่วมทั้งหมด สิบสอง ทีมจาก สาม ลีกใหญ่ในโลก ROV ลีกไทย สี่ ทีม ลีกเวียดนาม สี่ ทีม และลีกไต้หวันอีก สี่ ทีม ซึ่ง AIC สองพันยี่สิบห้า นะครับจะระเบิดศึกแข่งขันกันในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ ถึงวันที่ เจ็ด ธันวาคม และนี่ครับก็คือทั้งหมดของคลิปนี้ แต่ก่อนจากกันนะครับเราอยากถามเพื่อนๆว่าจากการที่Full Sense ผงาดปลดล็อกคว้าแชมป์โปรลีกแรกในประวัติศาสตร์สโมสร เพื่อนๆคิดว่าพวกเขาเนี่ยจะรักษาความยอดเยี่ยมคว้าแชมป์ AIC สองพันยี่สิบห้า ต่อได้เลยหรือไม่ และอีกหนึ่งคำถามนะครับคิดว่าสาเหตุอะไร ที่ทำให้เบคอนไทม์พ่ายแพ้ในรอบชิงครั้งนี้ และต้องเป็นรองแชมป์โปรลีกครั้งที่ ห้า ติดต่อกันคิดอย่างไรครับก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่องฐาน eSport ด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ